เป็นพระบุญได้นำ
สวัสดีครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ เต็นท์เรือหรือว่ากองเรือของตำบล บางหวานนะ เจ้าแม่ศรีไพรของอำเภอปะโต๊ะครับ เดี๋ยวเรามาดูเนี่ยเขากำลังแต่ง ในส่วนของ ลูก จำเรืออยู่นะ เดี๋ยวเราจะได้คุยกับท่านนายกแต่ว่าเรามาดูเขาว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่ครับน้อง
ช่างเล็กช่างเล็ก
ช่างเล็กทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อ แกะลายเรืออยู่ครับ
แกะลายเรือนะอันนี้แกะเป็นรูปอะไรอ่ะ
ครับครับ แกะรูปพญานาค
สวัสดีครับท่านนายกรายงานตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับ
ครับสวัสดีครับ ผมสุธรรมทิพย์มโนสิงห์นายกอบต.ปังหวานครับผม
วันนี้เป็นตัวแทนเรือของอำเภออะไรเอ่ย
ผมในทีมค่ายเรือเจ้าแม่ศรีไพรตำบลปังหวานนะครับเป็นตัวแทนผู้นำของอำเภอปะโต๊ะครับ
อำเภอปะโต๊ะส่งมากี่ลำพี่ปีนี้
วันนี้ก็ คงจะส่งเจ้าแม่ศรีไพรครับลงลำเดียวนะครับ
หนึ่งลำเนาะ
ครับในนามผู้นำอำเภอปะโต๊ะครับ
ครับฝีพายกี่คนครับ
ฝีพายก็ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ45คนนะครับ
45 คนเนาะ
45 ชีวิตครับ
ส่งมากี่ปีแล้ว
ตามธรรมดาผมก็ส่งทุกปีแต่ว่าหยุดมาช่วงหลังนี่โควิดครับผมก็หยุดมาตลอด
ช่วงโควิดใช่ไหม เคยได้รางวัลอะไรไหม
ก็ได้ โล่พระราชทาน2ปีครับปีที่169นะครับกับปีที่178นะครับ
ครับผมส่งเรือหนึ่งลำเนี่ยค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ได้
ตอนนี้ฝีพายช่วงนี้ผมว่าอยู่ประมาณ สอบฟิตซ้อม2 เดือนนี่ผมอยู่ประมาณ500,000นะครับ
ประมาณ500,000เลยเนาะ
ครับผม
โอ้โหเยอะเลยเนาะแล้วเป็นเงินจากไหนกันบ้างอ่ะ
ก็ต้องขอบคุณไปยังส่วนที่ <coughs> องค์การบริหารส่วนตำบลปังหวานก็สนับสนุนมาประมาณ 250,000นอกนั้นก็ได้รับแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่นะครับทั้ง5ตำบลทั้ง4ตำบล5ท้องถิ่นนะครับที่สนับสนุนมาแล้วก็พ่อแม่พี่น้อง
ครับ ครับ ครับ
ในทีม FC ฝีพายทีมเรือเจ้าแม่ศรีไพรครับที่ตำบลปังหวาน
อ๋อแล้วที่นี่มานี่หมายความว่ากินอยู่ที่นี่เลยไหม
กินอยู่นี่ครับผม
เย็นกลับพังหวาน
เย็นกลับปังหวานครับ
แล้วก็เที่ยงเที่ยงมา
ก็มาตอนนี้ฟิตซ้อมเช้าแล้วครับเช้า 10 โมงเช้าครับ10
อ๋อเป็นเช้าเลยเนาะ
โมงเช้าก็อาหาร3มื้อครับ
ครับพร้อมที่จะสู้ไหมนายก
ก็พร้อมจะสู้ครับปีนี้ถึงมาช้าหน่อยเพราะว่าการฟิตซ้อมผม มานับวันนี้เนี่ยผมซ้อมแค่27 วันเองครับไม่ถึง1 เดือนเอง
ไม่ถึง1 เดือนดีนะแต่ก็สู้นะ
ครับ ก็สู้ครับสู้ครับ
เป้าหมายจริงๆคือรักประเพณีด้วยไง
ไม่ครับผมเป็นคนหลังสวน
อ๋อเป็นคนหลังสวนเลย
เราก็อยากสนับสนุน งานประเพณีแห่พระแข่งเรือนะครับเพราะผมโตมาตั้งแต่เด็กๆก็เราก็อยู่กับเรือแข่งแล้วครับผม
ครับผมโอเคขอบคุณมากครับนายกครับ ทีนี้มาดู บรรยากาศในเรือของเจ้าแม่ศรีไพรที่ปังหวานนะ อันนี้เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังนะกองเชียร์ มีลูกมีสามีมีภรรยามา อันนี้แม่ครัวหรือว่ายังไงครับหรือว่า อ๋อคนทำกับข้าว <laughs> เขาบอกคนทำกับข้าวฮะ แต่บรรยากาศของปังหวานนี่สนุกสนานแล้วเขาบอกว่าคนไทยในเวลาทำศึกมันจะต้องมี คุณพระคุณเจ้ามานะเราก็มาเจอเจ้าอาวาสเจ้าคณะตำบลพะโต๊ะใช่ไหมครับนมัสการครับอาจารย์
เจริญพรฮะ
วันนี้มาเป็นไงมาเป็นกำลังใจให้กับลูกศิษย์
มาเป็นกำลังใจให้กับท่านนายก
ครับ
อบต.บางหวาน
อันนี้มีของขลังมาช่วยเขาบ้างไหม
อ๋อ มาด้วยใจ
มาด้วยใจนะสู้ได้ไหมอาจารย์นะปีนี้ นายกก็พาผมมาชมส่วนหัวนะ
เอาลายเต็มที่เลยลาย
ลายเต็มที่นะ
มันเป็นอนุรักษ์ของคนหลังสวนนะ
อ๋ออันนี้เป็นรูปอะไรฮะนายก
ลาย รูปไอ้กินนารีนี่รูปกินนารีครับนี่
อ๋อนี่รูปกินนารี
ราหูครับราหู
อันนี้ก็สักมือเลยใช่ไหม
จับมือครับผมจับมือ
โอ้สวยงามมากเลยนะ
ช่างเล็กช่างเล็ก
ช่างเล็กนะ เยี่ยมมากเลย
วันแข่งเรือขึ้นโข